ฟรีจับฉลากนะคะ โอ้ นี่ได้คู่ถังด้วย ว้าว โชว์มา ภาคภูมิใจเหลือเกิน <laughs> ว้าว
อยู่กับบ้านจ้า
ภาคภูมิใจเหลือเกิน โอ้ นี่กำลังไลฟ์สดสองช่องเลยนะคะ
ภูมิใจมากเหลือเกินให้ทำด้วยนะคะ
เดี๋ยวกลับให้ชม ว้าว อ้าวไลฟ์สดอยู่นะคะ อ้าว bye bye ทั่วโลกทั่วประเทศนะคะชมสาวน้อยเพชร
ค่ะค่ะบ๊ายบายจ้า จ้าโอเคนะคะ
รอบกลางวันเราลุ้นนะคะโชคจับไข่นะคะ
บ้านแพง อ้าวซื้อแล้วมาอีกคนแล้วรางวัลที่หนึ่งออกแล้ว
ไปตักไข่
ไปตักไข่ให้ก่อน ไปตักไข่
ไปตักไข่ก่อน
ไปตักไข่ ไปตักไข่แกไหมคะ ว้า
ไม่เงินดีจะบัตรมาได้
จักรยานมาเลยค่ะ 200สุดท้ายมาก็อีกอันนี้ก็ได้กับพ่อ
ได้จักยาง200เลย
ด้วยน้ำหนุน กรรมการตักยังไม่ยอมเลย
หนูได้อะไรลูกได้อะไรจ๊ะ มีการจับฉลากอยู่ค่ะพี่น้อง ว้าว
รอบกลางวันเราลุ้นกับจับไข่ลุ้นโชคนะคะส่วนในช่วงของตอนกลางคืนนะคะค่ำคืนนี้นะคะหางบัตรเลขบัตรเลขตัวของทุกท่านนะคะเราจะหย่อนลงในกล่องเพื่อหารางวัลผู้โชคดีท้ายบัตรนะคะท่านต้องแสดงบัตรที่ท่านซื้อไปนะคะมารับรางวัลได้เลยนะคะ
ขอให้โชคดี
เรามีลุ้น2ต่อนะคะวันนี้
ลุ้น2ต่อค่ะ ไม่มีอีกแล้วมีที่เดียวค่ะ ขอบคุณนะคะ พอได้30 นาทีคุรีจะลงนะคะ เดี๋ยวน้องอุ๋งอิงมาถึงจะไลฟ์ต่อนะคะ ให้น้องมาถึงจะไลฟ์ให้ชมนะคะ ชมตอนน้องไป นั่งขายตั๋วให้เด้อพี่น้อง เอาน้องอุ๋งอิงไปขายตั๋ว <laughs> บรรยากาศดี บรรยากาศดีมาก สุดยอดเลย หนูได้เป๊ปซี่ ดีใจดีใจ ดูนะคะ ตักไข่อยู่นะคะ ตักไข่อยู่ โอ้ได้ผ้าเช็ดตัวเอามาโชว์หน่อยเอามาโชว์หน่อย
ช่วงท้ายๆรางวัลใหญ่ออกเยอะเลยนะคะสำหรับท่านใดสนใจจะจับไข่ลุ้นโชคนะคะเรียนเชิญได้เลยนะคะซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ1ใบต่อไข่1บัตรต่อไข่1ใบนะคะได้ลุ้นรางวัล1รางวัลนะ
ว้าว
รับรองว่า ไข่แต่ละใบมีรางวัลทุกใบเลยนะคะ
เหมาสีขาวหมดเลย จะได้จักรยาน
ลุ้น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 นะคะลุ้นกัน
สีขาวยังไม่ออก
ลุ้นโชครับโชค พี่น้องตอนนี้ทุกคนเข้ามาลุ้นนะคะ ว่าจะได้อะไรมาจับฉลากกันใหญ่เลย <laughs> ว้าวมันหมานมันหมาน ไปเดี๋ยวเดินต่อ ขอบคุณ51ท่านนะคะ มาค่ะทักทายเขามาเลยพี่น้อง นี่กำลังจับอยู่ อ้าวได้อะไร นี่ก็เป็นที่หย่อนตั๋วนะคะ
เอาไปเลยค่ะจักรยาน3คันนะคะ5ใบนี้ขอให้ได้จักรยาน3คันเลย เนี่ย100 บาทได้5บาท5ใบนะคะได้ลุ้น5รางวัลนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องอนันต์ค่ะ
ที่ร่วมสนับสนุนนักเรียนโรงเรียนวัดโนนสำราญค่ะ
เพชรบ้านแพงค่ะไปเดี๋ยวไปดูหน้าเวทีดูทะเลเสือนะคะทะเลเสือทะเลสาบเพราะว่าเมื่อวันที่16 ตุลาคมมาเล่นไม่ได้เพราะว่าน้ำท่วมสนามแห่งนี้นะคะตอนนี้น้ำแห้งแล้วค่ะน้ำแห้งแล้วนี่ ชมบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อน้องอันอันชมบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวครูลีก็จะไปนั่ง <laughs> ไปนอนถ่า <laughs> ทะเลเสือทะเลสาบพี่น้อง เห็นบ่ล่ะคะ
ค่ะคุณแม่รอบค่ำรอบค่ำ มาเลยนะคะมาเลยตอนนี้ไข่เราเหลือน้อยแล้วนะคะสำหรับรางวัลใหญ่ก็ยังเหลืออีกเยอะแยะหนาตาเลยนะคะสำหรับรถจักรยานนะคะแล้วก็พัดลมนะคะทีวีก็ยังไม่ออกนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ยังเหลืออีกหลายชิ้นด้วยกันนะคะเชิญร่วมสนุกร่วมลุ้นโชคด้วยกันนะคะสำหรับ
ค่ะเชิญร่วมสนุก
เงินทุกบาททุกสตางค์เป็นการสมทบทุนนะคะลูกๆนักเรียนของเรานั่นเองนะคะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะโค้งสุดท้ายของการลุ้นโชคในช่วงภาคกลางวันแล้วนะคะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ
ทะเลเสือทะเลสาบนะคะ เยอะค่ะเยอะ นี่กำลังจับฉลาก
ท่านใดที่รับบัตรรับตั๋วไปแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะได้รับรางวัลใหญ่กลับบ้านกันนะคะ
รับรางวัลใหญ่นะคะใครยังไม่ได้ไปจับรีบไป น้าไม่ยอดยายี สุดยอดพี่น้องเอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาทักทายค่ะ ขอบคุณนะคะนั่งอยู่ค่ะพอดีกำลังถ่ายทำคลิปด้วยนะคะคลิปทะเลเสือนะคะ ตั้งแต่วันที่16นะคะไม่ได้แสดง16ตุลาก็นัดมาเป็นวันนี้ค่ะ บรรยากาศดีค่ะพี่น้องบรรยากาศดีโอ้ยสุดยอดเลยค่ะพี่น้อง สุดยอดสุดยอด นี่ทะเลเสือทะเลสาบเวทีก็เสร็จแล้วเหลือแต่เดินไฟค่ะ เหลือแต่เดินไฟนะคะเดี๋ยวไฟมาก็เสร็จค่ะ นี่เหลือแต่เดินไฟอย่างเดียวค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณที่มอบหัวใจกอดๆให้กันเด้อพี่น้องเด้อ
สงสารสวิงเนาะเพิ่นบ่มีหมู
นี่นะคะ
พัดลมตั้งโต๊ะก็มีนะคะ
บรรยากาศดีมากค่ะ
รางวัลใหญ่ๆทั้งนั้นเลยยังไม่ออกเลยนะคะ
ตอนดวงอาทิตย์กำลังจะตกนะคะพี่น้องค่ะ
ท่านใดที่ต้องการลุ้นในภาคค่ำนะคะเรียนเชิญเลย
บรรยากาศดีพี่น้องบรรยากาศดีแห้งอุ้ย ของผู้นั้นผู้นี้เบิ้งศาสตร์ที่ละพี่น้องเบิ้งศาสตร์พี่น้องเบิ้งศาสตร์ ศาสตร์หลายกระดอพี่น้องเอ้ยนะคะ เสือเยอะเลยค่ะเสือเยอะ เสือเยอะเลยค่ะเสือเยอะเลย นั่นบรรยากาศรอบๆเลยค่ะ บรรยากาศบริเวณนี้สวัสดีค่ะมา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 นั่งมานั่ง นู่นมานั่งมานั่ง ไปยังไงมายังไงเนาะคุณพ่อ
หนีระเบิดมา
หนีระเบิดคุรีก็หนีระเบิดมา จะกลับมาจากกรุงเทพ
นะ
มาจากกรุงเทพเมื่อเช้าตี 4จ้ะ
เหรอ อ่า
ฝนตก
อืม
มาถึงนี่ประมาณบ่ายก็เลยมานั่งทำคลิปนี่ แล้วจะไปไหนไปบึงกาฬ จะกลับบ้านเหรอ
ไม่จะเข้าออฟฟิศ ไป
อ๋อ
ต่ออยุธยา
โอ้
พรุ่งนี้
ไปตามใครที
นะ
ไปตามใคร
ทำอะไรเข้าจะทำงาน
อ๋อนึกว่าไปตาม <laughs> ทานข้าวหรือยัง
มาแล้ว
โอ้ทานข้าวแล้ว
เย็นเย็น
เย็นเย็นก็ต้องเป็นเบียร์ดิ
ดูแล้วรอ จะหายคู่ใจอยู่
เออหาคู่ใจเอาคู่ใจมาเปล่าล่ะ
อาชิตะชุมแพ
โอ้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาอาชิตามาค่ะมาแน่นอน ฮะ
นัดกันแล้ว
โอ้นัดกันแล้ววันนี้ก็มีคู่ขาแล้วสิ มีความสุขแล้วโอ้ยดีใจด้วยคุณพ่อคุณพ่อท่านนี้เป็นคุณพ่อของใครเอาคุณพ่อบอกหน่อยคุณพ่อน้อง
หมูอินเตอร์
อยู่ที่ไหนคะ
บ้านอยู่บึงกาฬ
บ้านอยู่บึงกาฬตามน้อง
แต่ทำงานอยู่น้ำยืน
อุ๋งอิงตั้งแต่ วันแรกจนถึงวันนี้ รักไม่เสื่อมคลายจนไปถึงน้องหมิวรัชดาพรคนบ้านเดียวกัน
แล้วก็จะตามต่อไป
เราจะตามต่อไป น้องเสมอต้นเสมอปลายใครๆก็รัก
ครับ
โอ้ยอีหลาปงลงเปงเลงแต่กนาฮักทุกสิ่งทุกอย่างนั่นรวมตัวอย่าลืมนะปีใหม่เจอกันวันที่30
ไม่แน่แม่
อ้าวแม่แน่บ่
เพราะว่า อินเตอร์อาจจะบิน
โอ้จ้าจ้าโอเค
อาจจะติดบิน
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะคุณพ่อคลิปนี้ไว้เท่านี้ขอให้คุณพ่อแข็งแรงจะไปจับฉลากกับเขาบ่
ครับครับ